ค่าขยะใหม่ทำไมต้อง สามสิบ บาท เทศบาลเมืองมหาสารคาม ประกาศใช้เทศบัญญัติเกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีหลายประเด็นค่ะที่พ่อแม่พี่น้องสงสัย โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับค่าธรรมเนียม จากเดิม สิบ บาท กลายมาเป็น สามสิบ บาท เทศบาลเมืองมหาสารคาม เราใช้ประกาศเดิมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นเวลายาวนานกว่า ยี่สิบหก ปีมาแล้วค่ะ ซึ่ง ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมา เขตเทศบาลเมืองมหาสารคามของเรา มีการเติบโตด้านเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างมาก อีกทั้งจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น เรามีค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะ เฉลี่ยแล้วตกปีละ ยี่สิบหก ล้านกว่าบาทเลยค่ะ แต่เรานั้นเก็บค่าขยะได้เพียงปีละ สาม ล้านกว่าบาท ซึ่งถือได้ว่ายังไม่มีความสมดุลกันค่ะ และเมื่อเปรียบเทียบกับการจัดเก็บค่าธรรมเนียม การเก็บขนและค่ากำจัดขยะมูลฝอยทั่วไป รายครัวเรือนกับอปทใกล้เคียง พบว่ามีอัตราการจัดเก็บรายเดือน เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อเดือน สำหรับเทศบาลเมืองมหาสารคาม มีอัตราค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สามสิบ บาท ซึ่งยังถือว่าเป็นอัตราค่าธรรมเนียมที่ต่ำที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับอปทใกล้เคียง สำหรับอัตราค่าธรรมเนียมที่เพิ่มมากขึ้น นั่นคือ สามสิบ บาท เราจะนำไปเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเกี่ยวกับขยะค่ะ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องสามารถหยอดกระปุกวันละ หนึ่ง บาท ครบ สามสิบ วันก็ได้ สามสิบ บาท ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สามสิบ บาท สะอาดทั้งเมือง วันละ หนึ่ง บาท สะอาดทั้งบ้าน ขอบคุณค่ะ